เอามาดู intro เพลงนี้ครับ คีย์อยู่ใน key D minor ท่อน intro จะเล่นสไลด์ เราต้องฝึกจำช่องตรงนี้ให้ได้ก่อนเราจะเล่นสไลด์ครับ สาย 5 ช่องที่ 5 เราย้ำตัวเดิม 5 7 8 7 10 3จากนั้นก็ลงมาสาย 4 ช่องที่ 3 สไลด์มา 7 อีกซ้ำหนึ่งครั้ง แล้วก็ลงมาสาย 3 ช่องที่ 2 สไลด์มา 3 2 ก็สไลด์มาช่องที่ 7 6จากนั้นก็ลงมาสาย 2 ช่องที่ 8 สไลด์มาสาย 2 ช่องที่ 10ลงมาสาย 1 ช่องที่ 10จากนั้นก็ลงมาช่องที่ 10 ของสาย 1 11 2 13 12 ตัวเดิม 12 สไลด์มา 15 ขึ้นมาสาย 2 ช่องที่ 13 ถอยมาช่องที่ 8 6 8 ก็ลงมาสายช่องที่ 10ช่องที่ 11 10 11 15พอเราจำช่องตรงนี้ได้แล้วก็ เราถึงมาลงเล่นสไลด์ครับ เราจะสไลด์จากช่องที่ 3ของสาย 5 สไลด์มา 5 5 7 8 5 5 7 8 7 10 ถอยช่องที่ 3แล้วลงมาสาย 4 ช่องที่ 3 สไลด์มา 5 ลงมาสาย 3 ช่องที่ 2 สไลด์มาช่องที่ 3 2 7 ถอยช่องที่ 6มาใส่ 2 ช่องที่ 8 สไลด์มาช่องที่ 10 ลงดีดใส่ 2 ดีดใส่ 1 เลยครับ ลงมาสาย1ช่องที่10 12 13 12แล้วก็สายอีกหนึ่งครั้งสไลด์มาช่องที่15ขึ้นมาสาย2ช่องที่13ถามช่องที่8 6 8สไลด์มาช่องที่11 10 11หรือซ้ำหนึ่งครั้ง11มา10 15มาดูท่อนโซโล่กลางครับเริ่มต้นด้วยสาย4ช่องที่5สไลด์มา7ย้ำตัวเดิม7 5 3แล้วก็ดีดย้ำหนึ่งครั้ง3มา5ลงมาสาย3ช่องที่5สาย4ช่องที่5แล้วมาขยับมาสาย3ช่องที่2สไลด์มา3ย้ำตัวเดิมสไลด์มา7ถึง7สไลด์มาช่องที่10 9 12สาย2ช่องที่11สาย1ช่องที่9 12สไลด์มาช่องที่15กดอัพมา12สาย3ช่องที่15สาย3ช่องที่12 15สไลด์มาช่องที่18สาย2ช่องที่17 18ตรงนี้เป็นลูก diminish ครับ แล้วมาช่องที่20ด้านหนึ่งเพียง แล้วสาย1ช่องที่20 22 20 20 ต่อไป18 17 17 18สาย1ช่องที่20จนจะเป็นบล็อกคอร์ด C จากนั้นก็จะเป็นคู่8สาย3ช่องที่10ก่อนนิ้วก้อยมาสาย1ที่13 9 7 6 7 9 10แล้วก็มาช่อง14นิ้วก้อยจะเป็นช่องที่7แล้วมาช่อง17นิ้วก้อยจะ1ช่อง20แล้วขยับช่องที่สุดท้ายเลย22 ประมาณนี้ครับคร่าวๆ